รู้คือตอนนั้นกระเด็นมาคือแบบนายจะตีจากข้างหลังใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนกระเด็นมาคือฉันไม่เห็นใครเลย
อะ
บ้าเอ้ยขันไต
บางทีฉันก็เห็นอ่าเซนวาร์ปมาข้างหลังนายอะ
ไอ้กูมีพลังฟอสไอ้สัส
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอใช่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
โอ้โหไม่เป็นไรนะ
แค่สรรพสัตว์ทั้งหมดในบ้าน
เครื่องเกม
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำสวนสัตว์ให้นะ
แน่นอนเครื่องเกม
มาแกก็ไม่มีค่าอะไรแล้ว
ฉันเจอมันที่ถังขยะน่ะฉันเลยเก็บมาซ่อม
โอ้เครื่องเกม
โอ้ยฮะอ๋ออ๋อโทษที
เปียกอะ
สวัสดิ์
อารุณ
วันนี้พี่ทำอะไรกันเหรอฮะ
ก็เดินเล่นคุยเล่น
อุ้ยเด็กเด็กแถวไหนเนี่ยพี่
นั่ง
แบบว่าภารกิจอะไรอย่างงี้น่ะ
ไม่รู้กัน
เพื่อนไปกินตีนไก่ไหมเพื่อน
ไอ้เพื่อน
เอาฟ้าไปกินตีนไก่ด้วยกันปะ
ที่ไหนครับ
เออแต่แถวนู้นน่ะไปไหมไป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 เอาฟ้า
แฟนอะ
ฮะเอาเอาแฟนไม่ได้เอาเมื่อกี้มันยืนข้างผม
ทำไมทำไมคนไทยถึงมาเดินคนเดียว
เอ้าผมสไลด์หน่อยได้ไหมพี่ เพื่อน เมื่อกี้มันยืนอยู่ข้างผมแล้วมันหายไปไหนอะ
เชียร์นก็กิ้งหน่อยเถอะ
เชี่ย
ดิวดิวดิว
อะไรพี่นั่นบ้านนั่นบ้านรันเวย์พี่เรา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 ไปทำพันธมิตรดีไหมพันธมิตรไหมพี่
แปลว่าที่แปลว่าตัวเองเพิ่งโดนจับตัวไปหรอ
เออพี่เราควรจะทำพันธมิตรเข้าไว้
หรอ
ไม่น่าได้
หรอ
นี่ไงเจอแฟนละ
เดี๋ยวกูลั่นลั่นให้ดู แฟนเพื่อน
โอ้ดีครับ
แม่เพื่อน
มันเป็นมันเป็นงาน
สวัสดีครับอ๋อผม
สวัสดีครับ 안녕하세요 저는
โอ้
ไอโกคิมิดา
เออเออหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีดาตีจอคิมิดาคัมซามิดา
อาจารย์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 
สีมะม่วงอ่าวันนี้เซนจะมาฝึกด่านะครับ เดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อยเอาความแรกนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อยประกันทำประกันแดงอย่ามองหน้างั้นดิ
เดี๋ยวกูต่อยเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูต่อยเดี๋ยวกูตามมันแดงเดี๋ยวกูเตะ
อ่าเนี่ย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 
เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวก็ต้องใช้ลิ้นเข้าไปเสริมด้วยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
เห็นไร
เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะ
เห็นเป้าหมาย
แต่วะไหวแล้ววะ
มีหัวแดงไหมอ่าเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ
หัวแดงไหนวะ
ลันลันลัน
เออเออชิบหายแล้ว
ไป
ไหนอะ
เราไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยทำไมแรงจังวะก็ตีธรรมดาแรงอยู่นะเนี่ยเฮ้ย
อ้าวก็หมายถึง
แชทผมกลับมาแล้วแชทนี่
คนที่ไม่ได้กระสุนไปแบ่งกับเพื่อนแล้วกันนะ เจ๊กมันไม่อยู่บ้านอะ
อ่ะทำไมกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยแป๊บนึง
โอ้ยตาย
ไปแบ่งกับเพื่อนเอาหน่ะคนที่ได้
อ่าได้ยินแล้วได้ยินว่าไงว่าไง
ประเทศอะตอนนี้เจ๊กมันไม่อยู่บ้าน
อันนี้ฮาวมึงมึงเก่าแล้วเหรอเพื่อน
แล้วฉันจะเตือนอีกครั้งนะห้ามยิงกระสุนเล่น มันเปลือง
แฟนกูกลับมาแล้วเพื่อน
อะไร
มึงไปไหนมา
กูกูไปงี้มาเพื่อนไปรับมา
เพื่อนมึงรู้ไหมเนี่ยเขาแจกปืนกัน
อะ
ไม่ได้ปืน
ดู นี่
เฮ้ยแม่ผมยังไม่ได้ปืนเลยแม่
เออค่ะลองฉัน
อะไร
มาไอ้สิมา
เขา ผมเพิ่งมาครับ ผมยังไม่ได้ปืนเลยครับแม่
อยู่บ้านนะ ถ้าฉันขอหมอสองคน
เหี้ยจบละตัวลั่นกูตัวลั่น
อุ้ย
อยู่บ้านเธอมีปืนเหรอ
เฮ้ยขอหมอไปด้วยสองคนอยู่
อุ้ยขอขอคนนั้นได้ขอคนนั้นได้ปะผมผมขอลาเว้นคนนั้นไว้คนนี้ได้ปะ
ที่อุ้มน่ะ อะไรเหรอ
ฉันฉัน
ดูข้างหลังดิ
หืม
สวัสดีครับ
พี่ทำอย่างเงี้ย
อยู่บ้านก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัย
พี่รู้ไหม
สวัสดีครับ
ทำผมเสียวตูด
กอหรือว่า
ว่าไงพี่ว่าไงครับ
ให้รับผิดชอบไหมเปล่า
อะอะไรนะ
ให้รับผิดชอบไหมเปล่า
รับผิดชอบดิ
โอเคที่เหลือ
พี่ก่อนแล้วพี่
ทางขึ้นยังไงก็ได้ไม่ต้องไปขึ้นตรงกลางโอเคไหมไปฐานตำรวจยังไงก็ได้ที่
มีอาวุธยังมีอาวุธยัง
กลางเพราะตรงกลางมันเป็นถนนหลวง
มีอาวุธยัง
รับทราบ
อะไรนะ
ไป
มีอาวุธยัง
แยกย้าย
Let's go bro
เพื่อนใครรู้ว่าฐานตำรวจอยู่ไหน
อุ้ยรู้
ชำนาญตัวนี้ชำนาญตัวนี้ชำนาญ
ตัวเองกันด้วย
ชำนาญ
เหยียบไปเป็นกลุ่มเยอะล่ะ
ทำไมบรรลุทำกันเยอะจังวะไอ้เหี้ย
นี่มันไปได้เหรอ
ไม่แน่ใจอะแต่แต่เป็นทางเดียวที่รู้ตอนนี้ว่ามันขึ้นข้างบนได้เนี่ยเอะระวังไปไป
เอ้าหายไปไหนกันหมดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมามามาคุณ กดเลย
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปก่อนเลย
ได้ได้ได้ขึ้นเลยกดเลยกดเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนเลย
เข้ามาเข้ามา
อันนี้ไง
เอ้า
เอ้าเชี่ย
เอานี่
มาปะวะ ไม่ไม่หมดเลยวะอุ้มเหมือน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว
กำแพงเมืองแล้ว
ตอนนี้พวกผม ถ้าพวกผมดูจากสมมติว่าฟิลจากแผนที่นะอยู่แถวๆล่างขวาครับแถวแถวๆล่างขวาของกำแพง
เอ้ยข้างหน้าปะข้างหน้าปะ
หลังจากนี้เราด้วยนะเพื่อนไอเซน
ข้างหน้าปะเพื่อน
ใกล้แล้ว
ขึ้น
ตะกี้เจอคนอ่ะตะกี้เจอคน
ถ้าอย่างเนี้ยคนสองคนก็เล่นยิงเลยก็ได้ยิงเสร็จค่อยปล้นของ
เท่าที่สังเกตพวกตำรวจจะมีปลอกแขนนะคะ
ก่อนเลยพร้อมกู
แต่คนตะกี้ที่เจอเขาถอดเสื้อ
เดี๋ยวผมดูข้างนอกให้
แค่นี้ก่อน
สองสองก้อนสองก้อนสองก้อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
ส่วนมากตำรวจอยู่ไหนนะ
กดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงได้
อันนี้เพื่อน ใช่ใช่เนี่ยตำรวจ
ตะกี้เหมือนมี
เอ่อขอแบบชัดเจนขึ้นได้ไหมฮะ
ใครใครยังมีแบบพวกอาวุธ
แถวไหนของ
เก็บไปหมดเลย
หมดเลย
เออไม่ต้องแล้วฉันเห็นเถาวัลย์แล้วฉันเดี๋ยวฉันปีนเถาวัลย์ไป
เฮ้ยมีกูมีกูมีให้กูมีให้
เออไอของกิน
ได้อยู่
ระวังนะพวกพวกมึงอย่าอ้วนกันนะเว้ยของกินอ่ะอย่าอย่าอ้วนกันนะเว้ย
ดูคนพูด
อย่าอ้วนนะเว้ยอ้วนอ้วนไม่ดีนะเว้ย
จริงพี่จริงจริงอ้วนไม่ดีจริงพี่แม่ง
อื ใครไม่มีอาหารปะ
ต้องกินคัพเค้กก่อนออกทำงานนะ
เออกินคัพเค้กด้วยนะครับเค้กมันมันมันบูดบูดอะไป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 กูรู้ทางแล้วกูรู้ทางแล้ว
ไม่มีอาหาร
คราวเนี้ยต่อตรงเลยคราวเนี้ยขึ้นต่อตรงเลยเพราะว่าลิฟต์เบอร์เกียมันต่อมันต่อจากลิฟต์ชั้นหนึ่ง
มันขโมยหมดเลยเหรอ
ใช่เขาเอาบอกว่าขอเอาของไปนะครับ เป็นของกลางสักอย่างแล้วก็เอากระสุนปืนกูไปหมดเลย
อาหารมันเป็นของกลางเหรอวะไอ้เหี้ย
เลฟฉันตก
มันแต่ไม่มันไม่ได้มันไม่ได้เอาอาหารมันไม่ได้เอาอาหารผมไปมันเอา
ไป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 เลยไปไป
หัวหน้าเครื่องตรงไหนนะฮะ
ฉันขึ้นได้แหละตรงเอิ่มเรียก
อยู่กับหัวหน้า
อะไรนะ
ไปไปกันที่เราสร้างที่แรกอะไอตรง ตรงไหนวะ ก่อนที่เราจะเดินมาหาตำรวจอะที่มันจะเป็นกระจกใส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทางก่อนขอดูทาง
ไปตึกนั้น
ทางนี้ไปอีเวนต์กอปะ
ตรงตรงใต้น้ำมีหัวหน้ารันเวย์กับคนอีกสองคน
อ้าว
อย่าลืมนะเพราะ
ให้ทำไงให้ทำไง
พวกถ้าจะไม่เป็นพวกรันเวย์พวกนี้เขาจะมาปล้นเลยนะ
เราแค่ เราแค่รับภารกิจมาจากไอ้เชนเฮย
ผมมีความคิดอะปล่อยให้รันเวย์เข้าไปก่อนแล้วเราก็โอบเขาล้อมเขาทีหลังดีไหม
แล้ว
เข้าละเข้าละเข้าละ
ยังไงก็ได้นะ
ผมว่าถ้าเรายิงตำรวจได้เราพยายามแบบปล้นปืนตำรวจมาเยอะๆประมาณนั้นเพราะเวลาเขาปล้นได้ครั้งหนึ่งเขาปล้นได้ครั้งสาม
เออกูกูขึ้นไม่ได้
มันนี่มันนี่
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยไอ้สัตว์ว้าวลงเป่าเลยเหรอเฮียลงเป่าเลยเหรอเฮียเกินไปไหมลวงเกินเกินไปไหม
ไม่มีคนลงแล้วปิดปิดหูฟันด้วยเรียกอะไรนะ
จะถอดชิปผมเหรอจะถอดชิปผมเหรอ
ไปแล้วนะคะ
โอ้ยระวังไปจุตินะพี่นะโอ้ยครับ
บอกว่าอย่าทำร้ายเขา
ฟังนะครับฟังนะครับอย่าทำร้ายนะครับ
นอกเว้นจะจากเขาจะพยายามออกไปนะคะ
หุยขอบคุณครับคุณตำรวจใหญ่ เอ้ายิ้มถ่ายรูปเหรอ โอ้ไม่ทันยิ้มเลย
เจ็บหน่อยนะคะ ฟรีมันเจ็บนะ
อืม
เล็กตีนฉัน
อืม
จังเลย
เขาเขาเขาบอกว่าห้ามทำลายนักโทษนะครับผมถ้าไม่พยายามหนีเนี่ยช่วยแยกแยะหน่อยนะครับผมเก็บอารมณ์หน่อยนะครับคุณตำรวจ อะไร เอ้าหัวร้อนเหรอครับเนี่ย
เปล่าแค่เป็นหุ่นยนต์จะไปมีแบบอะไรแบบนั้นทำไม
เอ้าแล้วทำไมพูดจาแรงจังอะใครเขียนโปรแกรมเนี่ย
ไหมครับเนี่ยเอาน้ำสาดได้ไหมครับเนี่ยเป็น
เป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์ใช่ปะนี่นี่นี่กิดรุดรับรถเป็นเปล่ารับรถเป็นเปล่าเออเอางำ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 โคตรจะแซ่บอะ
ทำไมครับคุณตำรวจ
คุณเนมินะคะ แต่ว่า ฉันส่งคุณไปตามไม่ใช่เหรอคะ
ก็การมันหลุดอะ
ตำรวจ
ใครอีกแล้วคะเนี่ย
เข้าใจไหมว่าผบเขาเอางบไปทำอะไรผมไม่รู้อาวุธ
เอามาหรือยัง
คุณคนสวยคะ
ห้ามยิงใช่ไหม
ยิ้มหน่อยนะคะ
ใช่
รอคนน้อยๆแล้วล็อกแม่งเลยปะ
ล็อกไม่ได้เว้ย
ไม่ไม่ไม่
เราเราเราทำอะไรไม่ได้วนตรงนี้
พี่ กูมีกระบองกูมีกระบอง
เหลือแค่กระทะ กูกูเหลือแค่กระทะ
กูมีกระบองเดี๋ยวกูฟาดเอง
ฟังกูนะคือตอนเนี้ยเราไปเราก็ไม่รู้ทางออกเว้ย
ไม่จำเป็นต้องรู้ทางออก
พาเรามา
เราไม่ต้องเอาทางออกก็ได้พี่
เอ้ยไม่ไม่ดิ
เราเอาปืนพี่ ปืนในตัวมันอะ
กูว่าต้องเริ่มมือกับรันเวย์
แม่งเฮ้ยเออก็ได้วะ ขอโทษนะแป๊บนึงนะครับ
เธอบอกว่ายิงไม่ได้
เอ่อขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
วาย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 
อ้าวเอาโดน
อย่าเข้าใกล้ฉันเกินห้าเซนติเมตร
โดนนะ ตัวประกันนะ
อืม
เข้าใกล้ฉันเกินห้าเซนติเมตรค่ะขยับไป
เอาแซลมอนไหม
ขยับออกไปค่ะขยับออกไปค่ะ
มานี่มานี่เซรีมานี่เซรีมานี่
ลงไปยิงพวกมันให้รถก่อนนะครับ
เอานี่ไปใช้เอานี่ไปใช้เอานี่ไปใช้
โดนยิง
ใช้แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้คุณเซรี
ไม่ใช่ทางนั้นสิทางที่มันเป็นรูสิเซรีโง่จริงๆเลย
ฉันใช้สลิงไม่เป็น
ยิงฉันทำเอา
โอ้อะไปไปไป
ทะลุไปแล้ววะน่ะ
ปะปะปะไปครับโอ้โห
คนอยู่เลย
ลงมาลงมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ใครที่ไม่ใช่อะฉันยิงเนี่ยเพราะพวกแกออกไปไหนไม่ได้ฉันฉันจะถือว่านี่เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกัน
โอ้โห
อย่ายิงน้องผมสิครับน้องผมเจ็บนะ
เอาไป
โหดร้ายตัวเอง
ไป ยิงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้แมงมุมมันยิงได้ใจ ไปสิวะ
ไปประชุมกันไม่ได้ฉันเฝ้าเองฉัน
โอ้ย
เธอ เธอไปเถอะ
ฉันว่า
ฉันว่าเธอไปเถอะนะเพราะว่า
ฉันฟัง
เออ เธอไปเถอะฉันให้ผู้ชายอยู่หน่อย
ฉัน
เลเลเว่นฝากด้วยนะเลเว่นฝากด้วย ทุกคนฝากด้วยนะ
ไปเฝ้า ที่แมงมุมตรงนู้นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉัน
อ่าใช่ ต้องให้ผู้หญิงไปเฝ้าเลย สยองขวัญมาเลยตู้นั้นแหละ
ดูดิ
อะไรอ่ะ มาเร็ว
อุ๊ยตายตำรวจหน้าไม่คุ้นเลยนะคะ
หายแล้ว
ภาพไม่น่า
โอ้ยสบายดีนะคะ คิดถึงผอมจังเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ยข้างล่างเงียบก่อน
อะไรอ่ะ
ไว้กู
คือไม่ได้คือคือไม่รู้อะยืนอยู่เฉยๆมันก็บุ๊บลงไปเลยอะ งง
จบละนึกว่ามีคนพาแหกคุกโอ้นึกว่ามีแหกคุกอะไรวะ
เออ
ฉันจมน้ำใต้
เฮ้ยจะไปเหรอ
อันนี้คือใคร
เปิดอันนู้นไหม
อะทำอะไรเหรอคะ อ๋อ ว่างนักเหรอคะ มีกระสุนปืนแล้วก็
นัดน่าจะไม่เป็นไรเนาะ
เป็นนะเป็น
อูอี
เออ
จริงเพื่อน
สามสิบสี่สิบ
เออเพื่อนกูนี่เพื่อนกูนี่
สี่สี่สิบ
นิสัยคนแผนนิสัยคนแผนหน้าตาผุดช้างนะเว้ย
ผมชอบขึ้น
เออ
ผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้น
พวกนายอยู่งี้กันได้ไหมอะ
พวกฉัน
เฮ้ยลงลง
ไม่ได้อะ
ลงลงลงข้างล่างหน่อยเนี่ยเนี่ยคุยกัน
โง่ไร้
ไม่โง่นะ
เลเวลเลเวล
ไม่โง่นะไม่โง่นะ
ปาก
ทำไมถึงลงมากันคะพวกคุณสองคนน่ะ
เก่งแต่ปาก ไร้ประโยชน์
สมองเธอออกแบบระบบมาให้ออกพูดได้แค่นี้เหรอ
อืม
สมองเธอออกแบบมาพูดได้แค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ก็พอแล้ว
สงสารคนสร้างว่ะไอ้เหี้ยผลงานโคตร
มันต้องมีคนแข็งแข็งนะ
ขยะ
เฮ้ยสองตัวหน้าลงมาสองตัวนั้นลงมา
อืมอันนี้คือรุ่นปกตินะ
คนที่หัวแข็ง
คนไทยเหรอ
อย่างพวกนายน่ะ
ไม่แปลกใจ
อ๋อหรอไม่เห็นฟังคนแบบร้อนให้ใคร
มันแค่พวกสันต่
โง่ก็โง่ ปัญญา
เห็นปืน
ครับคนชั้นสูง
มึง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 เห็น
อืม
มึงเห็นปืนกูแล้วใช่ไหมโอเคมันยิงกระจกแตกได้ไหมไม่รู้เปล่า
ยิงได้แต่อย่าพึ่งนะ
ไม่กูกะว่าไม่ไม่กูกะว่า
มึงกดกิโมดิมึงกดเออ
อยู่แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
ปวด
ตรงนี้อาจจะคุยกันยากนะไว้ออกไปออกฉันฉันออกไปได้นะคุยกันดีกว่า
เอ้ยเซ็นเซ็นน้อง
ก็ได้นะ
นอน
ค่ะนอนไม่ได้ค่ะ
นอนไม่ได้ครับ
เตียงตรงนั้นครับ
ค่ะหนูขอเตียง
ขอเตียงหน่อยอยากได้เตียง
ย่อทำไม โดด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 
นอนที่เตียงได้นะครับ มันมีเตียง
ไม่มีเตียงครับไม่ไม่
ไหนเตียงครับไม่มีเตียง
ไม่ทันแล้วกลับบ้านที
ไม่เห็นมีเตียงเลย
ใช่ครับ ขอเตียงครับ
เดี๋ยวฉันนอนตรงนี้ละค่ะ
กลับบ้านที
เซเว่นโดดมาดิ
ฉัน
จะกลับบรรลุธรรมที่บ้านนี่กูไม่อยากบรรลุธรรมในคุกไอ้สัส
นอนเฝ้า
อืม
ลุงหน่อย
ไปพักเถอะ
โอ้
มีคำสั่งมาจากผบว่าร
อรอรอมันออกไป
ไม่เชื่อ
ว่าจะมีแบบว่าแก๊ง
เนียนไปก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะอยากออกไปแล้วอ่ะ
คือฉันจะบอกว่า
เอ อ
ในนี้มันเบื่อนะครับ
มาช่วยยายเจคนนั้นน่ะ
กุมจับใจผมไว้ในนั้น
ไอ้สัตว์เจกูทำไม่เป็นไรขอไอ้เหี้ย
ใครยิงอะไรวะเปลืองกระสุนไหมเนี่ยคุณตำรวจ โดด มึงโดดดิไอ้เหี้ย โดดดิโอ้โดดเตี้ยวอ่ะ เฮ้ย มึงขยับซ้ายหน่อย เออควาย
ระเบิดระเบิดข้างบน
คุณออร่าไล่
เฮ้ยได้ยินเสียงระเบิดข้างบนใช่ใช่ได้ยินเสียงระเบิดข้างบนไปแล้วไปแล้ว
ตำรวจระวังนะมาหลบข้างล่างได้
ใช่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 
คุณตำรวจอย่าใช้กระสุนเยอะนะ เหลือไว้พวกผมบ้างตอนผมปล้นน่ะเอาไว้
ไม่
ไหนเลยเนี่ย
คันเดียวก็รู้
ฮัลโหลครับ อยากขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ผมเปื่อยผมผมแบบผมเปื่อยนะผมอย่างเนี้ยเปื่อย
เปลี่ยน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 
ไอเซนเซนมึงร้อยกว่าเซนเซน
ก็ภาวนาเอานะคะ
โอ้ยงั้นซิสเตอร์สวดมนต์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อาจจะไม่ได้กับคนที่
ไอ้เหี้ย
รอฉันแป๊บนึงฉันจะไปที่ห้อง
ครับออกได้ใช่ไหมครับออก
ไปไปครับ ออกออกได้แล้วครับ ออกได้แล้วมา
ฮัลโหลประกาศจากสอนอ
ประกาศว่าไงประกาศว่าไงว่ามา
แก๊ง
เอามาประกันตัวอยู่นิ่ง
แก๊ง
เอ้ยกูอยากออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราเห็นผอบอกิ้งไม่หยุดเลยอะรู้สึก
ก็เห็นเหมือนกัน
ออกมาพูดไม่จบแม่
แก๊งอะไรบ้างเนี่ยฉันจะได้ประกาศหาพวกแกอยากกลับบ้านกันไหมฉันถามแค่นั้นแหละ
อย่ากลับครับอย่ากลับครับอย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับ
โอเคแค่นั้นแหละ
เอ้ยอย่ากลับ
กิ้งหน่อยผอบอกิ้งหน่อยมัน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 
ๆเดี๋ยวเราจะไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมที่บ้านของคุณนะคะ
นี่
ประกาศ
โอ้ย
หัวหน้าแก๊งรันเวย์กับไฮสปีดแม่งเอ้ย
เอากระสุน
มาหาฉัน
ไปเยี่ยมนะ
เด็กของพวกแกอยู่กับฉัน เราต้องต้องคุยกัน
ขออย่างหนึ่งก่อนก่อนไปได้ไหม
เย้เย้เย้
นี่เอ้ยแกอะ
เย้เย้
มันมาแล้วนะ
ไม่ใช่สิไม่รู้จักแก
อ่า
เอาพวกผมออกไปเอาพวกผมออกไปเอาพวกกลับเอาแกกลับบ้านกลับบ้าน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เสียงใครคะ?
โอ้พาเดินไปไหนเนี่ย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
คุณเซน
เอาเจ้าเด็กใช่ไหม
คุณเซนเอาขนมจากตรงนี้นะคะ
ช้าจ้ะ
ถามคนเนี้ยใช่ไหม
ฉันส่งขนมไปข้างล่างนะคะ
ฉันขอเด็กตัวเด็กแบบเด็กพวกนี้ไปได้ไหม
แกจะไปทำอะไรอะแล้วแกมีอะไรแลกเปลี่ยน
อยากได้อะไรล่ะ
ปืน
อืม นั่นแหละ
ฉันขอปืนกลสักสิบกระบอก
สิบกระบอกที่ถล่มที่ไหนเลย
ถล่มชีวิตนายน่ะ หยอกเล่น
เด็กใครเนี่ย
บ้าอะไรวะ
ฉันบอกแล้วไงว่าเด็กฉันมา
เอาเอาเอา
ฉันจะไป
โอ้ย
นี่ฉันไม่ได้ว่านะแต่ตัวค่ามากๆเลย มากเกินไป
ดี
ถูกแล้ว
สามสองดีมากครับ
จะตีฉันลงทำไมเนี่ย
ฉันว่าควรสร้าง ดูสิ่งที่พวกนายต้องทำสิ กว่าจะหาพวกปืนนี้ได้มันมันยากแค่ไหนก็รู้นะ
ข้อ
สิ่งที่ต้องแลกตัวนาย
ต่อ ของตำรวจ ใช่
ใช่
แล้วมีอะไรที่ว่าผมพอจะทำแลกได้หรือเปล่าครับ
ทรัพยากรรอบหน้า ทั้งหมดเป็นของฉัน ไม่มีข้อโต้แย้ง
ได้ค่ะ
รวมถึงอาหารด้วยเข้าใจไหม ฉันจะส่งยาให้แต่อาหารไป ไปจัดการกับเอาเองแล้วกันนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้กับตัวเธอไว้ต่อรองซะ
ค่ะ เข้าใจใช่ไหม ว่าพวกนายจะไม่มีอาหาร มีใครอยากพูดอะไรไหม
ทำไมนะครับ ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีนี่หมายความว่าไง พูดดังๆหน่อยนะไม่ได้ยิน
ตรงนี้ไม่ได้ยินครับหัวหน้า
หัวหน้าพูดไมค์คุกกันเลยนะครับ พูดในนี้ ดีไหมครับ
พูดดัง
ปรับปรับลำคอให้หน่อยได้ไหมครับ
ๆนี่ก็เราไม่ได้ยินเสียงคนจริงงั้นนะงั้น
พูดหน่อย
ปกตินะ ดีที่ยังรอดชีวิตกลับมาได้นะ
พยายามมากขึ้นหน่อย
หืม
พยายามให้มากขึ้นหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
พวกนายเก่งทุกคนแล้วน่ะ
ระหว่างที่พยายามไปปล้นตำรวจนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างในแก๊งนั้นอะ
ในในไหนเหรอ
ไอ้กลุ่มที่เราแบ่งกันอะอะไรที่ทำให้ทางกลุ่มโดนยิง
เอ่อตำรวจน่ะก็ตอนแรกโดนยึดปืนไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เราไปแล้วก็ฉันไปเอ่อดูสิพี่เว้นเปิดก่อนแล้วก็ฉันก็ตามไปนะแล้วก็น่าจะพลาดมันรวบฉันก่อนก็เลยโดนลากเข้าไป